ใช่ค่ะ ดูประจำทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแล้วก็ดูประจำอะค่ะ ดูตลอดใช่เขาไอ้นั่นข่าวสนุกดีคุณอะไรนะหรือแชร์เหรอใช่ด้วยนั้นอะเล่าข่าวสนุกดีค่ะ
ฝากดูคุยข่าวเช้าช่อง8ด้วยนะคะ สัญจรไปที่ไหนช่วยไปดูกันช่วยดูกันด้วยนะคะ
โอ้ป้าน่ารักมากเลยขอบคุณครับ
โอเค
คนนี้ไปมนตลาดแตกไปที่ไหนตลาดต้องแตกวันนี้จะไปอยู่ตรงจุดไหนของตลาดศาลายาไปติดตามจากคุณนฤพลอาถรรพ์เลยครับ
พ่อแม่แม่จ๋าวันนี้กลิ่นหอมรันจวนยวนหัวใจมากๆตลาดสดศาลายาจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมกลิ่นมันหอมมากอยากให้กล้องเนี่ยถ่ายทอดเสียงภาพได้แล้วเนี่ยอยากให้ถ่ายทอดกลิ่นได้ด้วยแต่ละร้านเนี่ยครับเขาทำของอร่อยอร่อยแล้วมันยั่วด้วยกลิ่นนะครับมนตลาดแตกวันนี้ยังคงตลาดแตกเหมือนเดิมพาคุณผู้ชมมาชิมของอร่อยประจำตลาดสดศาลายาจังหวัดนครปฐมนะครับนี่วันนี้เราอยู่ใกล้กับแผงที่ขายเป็ดขายไก่แบบนี้คุณผู้ชมถ้าผมเผลอมีจุดแต้มแดงที่หน้าผากนิดเดียวเนี่ยอาจจะเป็นหัวหมูไหว้เจ้าหรือเปล่าไม่รู้อันนี้แอบกลัวเหมือนกันนะครับเอาล่ะไปดูร้านแรกกันหน่อยอะไรอร่อยในตลาดสดศาลายากันบ้างนะครับร้านแรกเป็นร้านข้าวแกงเช้าๆแบบนี้หลายคนบอกว่าต้องทานอาหารเช้าเป็นข้าวแกงนะครับเป็นข้าวแกง4ภาคครับเป็นร้านข้าวแกงพนิดาเขามีอาหารหลากหลายมากตั้งแต่ออกตกเหนือใต้มีหมดทุกภาคเลยครับแต่ที่ถือว่าเป็นของเด็ดของโดนอันนี้บอกตรงๆว่าชอบส่วนตัวก็คือหมูกรอบร้านนี้เขามีหมูกรอบขายคุณผู้ชมไม่ต้องดูอะไรมากดูว่าเวลาหมูกรอบอร่อยไม่อร่อยดูเวลาเคี้ยวคุณผู้ชมดูเวลาผมเคี้ยวนะครับมันก็จะแบบกรอบกรอบกรอบ texture มันดีมากความมันที่มันแทรกออกมาเนื้อแดงแล้วก็หนังที่มันกรอบกรอบเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยอร่อยอร่อยในยามเช้ามากไปกันเร็วๆอีกร้านหนึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหลายคนบอกว่าชอบทานก๋วยเตี๋ยวตอนเช้าเนี่ยครับร้านนี้เขาชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยายกซดนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยายกซดร้านนี้เนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายสาขาเขาบอกว่าเป็นสูตรดั้งเดิมแบบ original ความแปลกก็คือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแต่เอาก๋วยเตี๋ยวเรือมาต้มยำมันก็เลยแซ่บคูณ2ไปเลยเป็นอีกหนึ่งร้านที่ภูมิใจนำเสนอส่วนร้านที่3ก็คือร้านที่เรายืนอยู่นี่แหละครับร้านเป็ดพะโล้วันชัยร้านนี้แม่ค้าสวยมากพูดเอาใจหน่อยเพราะอยู่ใกล้เขาคุณผู้ชมมาดูร้านเป็ดพะโล้วันชัยเนี่ยเป็นร้านที่ขายพวกเป็ดไก่ทั้งย่างทั้งพะโล้เนี่ยมากว่า60 ปีแล้วนะครับเท่าอายุกับแม่ค้าที่บอกว่ามาสวยเมื่อกี้นี่แหละครับร้านนี้เขามีดีตรงเครื่องพะโล้ครับพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะกรุบกรอบแล้วก็ได้เครื่องไม่มีกลิ่นคาวเลยคุณผู้ชมอันนี้ผมมาสำรวจดูแล้วอร่อยจริงๆเดี๋ยวตอนจบชิมให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับร้านเป็ดพะโล้วันชัยนะครับทานคาวแล้วไม่ทานหวานเดี๋ยวเขาจะหาว่าสันดานไม่ดีคุณผู้ชมเลยพาไปชิมขนมหน่อยเป็นของหวานหน่อยก็คือ เป็นกล้วยทอดกล้วยทอดโพธารามคนสวยโพธารามเขาขายอยู่แถวๆตลาดสดศาลายานี่แหละร้านนี้ผมลงมือทอดเองเลยคุณผู้ชมไม่ได้ทอดกล้วยนะทอดสะพานแง่ไม่มีใครเล่นด้วยเลยทอดกล้วยเองเพราะว่าเขาใช้กล้วยที่เขาบอกคัดสรรเอาเฉพาะที่มันเหมาะสำหรับการเอามาทอดแล้ว texture ของการทานกล้วยทอดโพธารามเนี่ยแป้งมันค่อนข้างกรอบพอมันอยู่ตัวแล้วพอทานเข้าไปเนี่ยต่อให้เย็นแล้วก็ยังอร่อยมีข้าวเม่าขายด้วยร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อของตลาดสดศาลายาครับมาถึงร้านสุดท้ายคุณผู้ชมของเปรี้ยวต้องเข้าแล้วเป็นคนแซ่บหรือใครกำลังท้องกำลังไส้ก็เหมาะมากร้านนี้เป็นร้านเค้กมะม่วงน้ำปลาหวานน้ำปลาหวานเขาเยอะมากไม่รู้เลือกทานอะไรเดียสรุปเป็นว่าทานทุกน้ำเลยแต่ว่าที่เด็ดสุดก็คงจะเป็นน้ำปลาหวานที่มีทั้งแบบกะปิหรือไม่กะปิแต่ที่อร่อยเนี่ยคือตัวน้ำปลาหวานที่เป็นเคยกะปิอะครับคุณผู้ชมเห็นกุ้งไหมพอยกขึ้นมาแล้วก็เข้าปากแล้วก็เคี้ยวแล้วกัดเข้าไป เปรี้ยวปากตั้งแต่เช้าๆแบบนี้เลยเป็นอีกหนึ่งร้านเดี๋ยวว่าเสร็จรายการแล้วก็จะต้องซื้อร้านนี้กลับเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำนะครับเอาละคุณผู้ชมบนตลาดแตกไหนๆมันมาถึงจุดนี้แล้วอยู่ใกล้ร้านเขาทั้งทีแล้วแม่ค้าก็ยั่วยวนเหลือเกินนี่ เห็นไหมฮะ ไอ้นี่คือเป็ดย่างใช่ไหมป้า คนสวยเป็ดย่างนะโอเค ก็ไม่รู้จะจบด้วยแบบไหนไหนๆมันก็เป็นตลาดแตกไปแล้วเดี๋ยวชิมให้ดูเลยโอ้เป็ดย่างเอาน้ำจิ้มไหนเดียเอาน้ำจิ้มนี้นะคุณผู้ชมยั่วๆนะคนดูอยู่ทางบ้านอย่าน้ำลายไหลตามนะอย่ามาด่ามนทีหลังไม่ได้นะครับถ้าอยากอร่อยตามมาที่ตลาดสดศาลายานครปฐมได้เลยครับ อร่อยอ่ะป้า อร่อยจริงๆ กินไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
นี่กินไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ
แช่
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง